เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT แล้วก็เกม Genshin Impact นะฮะ หลังจากที่อดทนฟาร์มบอสหินมานานนะฮะ เสียเรซินไปเป็นร้อย ในที่สุดเฮียแกก็ได้ลืมตาอ้าปากสักทีนะฮะ และวันนี้ก็ถึงคิวของเฮียแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเชิญพบกับ zhongli เทพหินผู้กินแกลบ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  เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ที่กินแกลบเนี่ยเฮียหรือเรา แต่ช่างมันฮะ ไม่เป็นไรเข้าเรื่องกันดีกว่า สำหรับ zhongli นะครับ เป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุดินที่โดนดราม่ามากที่สุดตั้งแต่เกมเปิดมาเลยนะฮะ แต่เรื่องดราม่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอให้สรุปผลแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักราชาแห่งหินคนนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โดยลักษณะเด่นของเฮีย zhongli นะครับ จะเน้นไปที่การสร้างโล่อันแข็งแกร่งเพื่อปกป้องพวกพ้อง รวมไปถึงการสร้าง damage ธาตุหินเป็น damage เสริมได้ด้วยนะฮะ งั้นมาเริ่มกันที่สกิล E กันก่อนครับสำหรับสกิล E ของเฮีย zhongli สามารถใช้งานได้สองรูปแบบนะฮะ อย่างแรกก็คือการใช้งานแบบปกติ จะเป็นการ summon เสาธาตุหินขึ้นมาหนึ่งอัน ซึ่งสามารถทำ damage ธาตุหินได้รอบๆเสาเป็นเวลาหนึ่งนะครับ และ damage ในส่วนนี้สามารถขยายวงกว้างได้ด้วยการวางวัตถุธาตุหินไว้รอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองในการใช้งานสกิล E นะครับ จะเป็นการกดค้างนั่นเอง ซึ่งการกดค้างแบบนี้นะครับ จะเป็นการสร้างโล่ที่ชื่อว่า Jade Shield ขึ้นมาป้องกันตัวละครของเรานะฮะ โดยที่ค่าการดูดซับ damage จากโล่ Jade Shield อันนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของเฮียจงนั่นเอง และนอกจากโล่ของเฮียแกจะถึกอึดทนขนาดนี้แล้วนะฮะ ระยะเวลาในการคงอยู่ของโล่ก็ยาวนานไม่แพ้กันครับ เพราะว่าอยู่ได้ยัน ยี่สิบ วิเลยนะ แถมมีเวลา cooldown แค่ สิบสอง วิเท่านั้นเอง ยังครับยังไม่หมด เฮียแกยังมีสกิลเลื่อนขั้นครั้งที่หนึ่งเอามาเสริมความแกร่งของโล่ Jade Shield อีกนะ ทำให้โล่ดูดซับ damage ได้มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวเองแทงถึกคนเดียวไม่พอ ยังแบ่งความถึกมาแชร์เพื่อนๆในปาร์ตี้อีกนะฮะ ไม่รู้จะใจดีไปไหน นอกจาก zhongli จะมีฉายาเทพแห่งหินที่ดูเท่แล้วนะฮะ ท่าไม้ตายของเฮียแกก็ดูเท่ไม่แพ้ชื่อเลยนะ เพราะว่าเฮียแกเล่นเรียกลูกอุกกาบาตออกมาโจมตีศัตรูเลยนะฮะ เท่อย่างเดียวไม่พอต้องแรงด้วยนะครับ เพราะว่าเฮียแกก็มีพรสวรรค์ติดตัวขั้นที่สองนะครับ ที่สามารถเพิ่มความแรงได้สูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากค่า max เลือดเลยนะครับผม นอกจากจะทำ damage ธาตุหินได้รุนแรงแล้วนะครับ ยังทำให้เกิดการแข็งตัวได้อีก โอ้โห อ่านตอนแรกคิดดีไม่ได้เลยกู ซึ่งการแข็งตัวนี้ ใช้คำว่าศัตรูถูกสาปให้เป็นหินแล้วกันเนาะ จะได้คิดไปในทางเดียวกันนะฮะ ซึ่งการถูกสาปให้เป็นหินสามารถเพิ่มระยะเวลาได้ด้วยการอัพเลเวลสกิลนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายที่สามารถช่วยเราในจังหวะคับขันได้ดีเลยนะครับ เพราะว่านอกจาก iframe ที่ได้จากการกดใช้งานท่าไม้ตายแล้ว ยังสาปศัตรูให้เป็นหินต่อได้ด้วย ทำให้เรามีเวลามากพอที่จะกดยาหรือว่าฮิวเลือดนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใจความสามารถของเฮียกันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูอุปกรณ์นะครับ ว่าเฮียควรใส่อะไรบ้าง ก่อนจะว่ากันในเรื่องอุปกรณ์เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเฮียแกค่อนข้างมีหลายสายในการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย sup คอยป้อนโล่ให้เพื่อน หรือสาย burst damage ธาตุหินจากการกด ulti นะฮะ หรือว่าจะเป็น main damage กายภาพก็ได้นะครับ งั้นในคลิปนี้นะฮะผมจะพูดถึงสายคล่อมระหว่างการป้อนโล่ให้เพื่อน แล้วก็การ burst damage จากท่า ulti ละกันนะครับ ในส่วนของอาวุธก็แล้วแต่ศรัทธาเพื่อนๆนะครับ ว่าตัวเองมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปก่อนละกันนะครับ บางคนเห็นตู้กาชาแล้วมือสั่นนะฮะ ก็ไปกดกันได้เลยครับสำหรับหอกอันใหม่ ห้า ดาวนะครับ Vortex Vanquisher ซึ่งหอกอันนี้ก็เหมาะกับเฮียอยู่แล้วนะครับ เปขนาดกลางๆนะฮะ ก็เป็นหอก Deathmatch จากกล่อง บี พี นั่นเอง หรือจะเป็นสายสุดท้ายนะครับสำหรับสายฟรีสุดขั้ว ก็ไปหา craft หอก Prototype Grudge มาใช้ได้เลยนะฮะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ Artifact นะครับ แน่นอนว่าสำหรับสายคอมอย่างที่ผมเล่นเนี่ย Artifact ก็ต้องเป็นการผสม สอง เซตนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้ผสมเซต Retracing กับเซต Noblesse ไว้นะฮะ เพราะว่าเวลาเรากดโล่จาก zhongli เนี่ย โล่จะได้แข็งขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งเสริมท่าไม้ตายให้แรงขึ้นได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และในส่วนของนาฬิกาทรายแล้วก็มงกุฎนะครับ ก็พยายามเน้นพลังชีวิตให้สูงๆไว้ก่อนละกันเนาะ ต่อไปก็ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่โดนดราม่ามากที่สุดเลยนะฮะ คือเท่าที่ผมอ่านข้อมูลจากกลุ่มดาวนะฮะ เหมือนทางมิโฮโยต้องการที่จะปั้นเฮียให้เป็นตัว support ของการเล่นโหมดหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวที่สองนะครับ ที่สามารถให้ Jade Shield กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ที่อยู่รอบๆวงระเบิดของดาวตก และก็กลุ่มดาวที่สี่นะครับ ที่สามารถขยายวงกว้างของท่าไม้ตาย และเพิ่มระยะเวลาการสาปศัตรูให้เป็นหินได้นานขึ้นอีก และก็ปิดท้ายด้วยกลุ่มดาวอันสุดท้ายนะครับ กลุ่มดาวที่หก ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Jade Shield โดน damage นะครับ ก็ทำการรีเลือดให้ตัวละครอีก โอ้โห แหม ไม่รู้ว่าจะ for team ไปไหนนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างทีมโดยใช้เฮียจงแบบผสมของผมนะฮะ combo กับ ดี พี เอส ตัวหลักนะครับ ที่ใส่ Artifact Set Retracing Bolide ครบทั้ง สี่ เซตนั่นเองนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของเซต Retracing Bolide สี่ ชิ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติและการโจมตีแบบชาร์จนะครับ ตราบใดที่ตัวละครใส่ Artifact นี้มีโล่ป้องกันอยู่นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเฮียเราสามารถป้อนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเอฟเฟกต์นี้ก็จะติดตลอดเวลาเลย ส่วนอีกสองช่องว่างที่เหลือนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะใส่ตัวไหนนะฮะ อาจจะใส่ sub ดี พี เอส ไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าใส่ support หรือ healer ก็ได้นะครับ และก็อย่าลืมคำนวณถึงการสั่นพ้องของธาตุไว้ด้วยนะครับ เพราะการสั่นพ้องของธาตุหินจะทำให้ตัวละครของเราโดนขัดจังหวะได้ยากขึ้น รวมถึงตอนที่เรามีโล่ ตัวละครของเราจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ zhongli เทพแห่งหินสุดเท่ของเรานะฮะ ยังไงผมก็ขอไปปั้น artifact ของเฮียให้สุดก่อนละกันนะครับ จะมาบอกอีกทีนึงว่าโหดไม่โหดขนาดไหนนะฮะ และก็ฝากเพื่อนๆชาวเกนชินนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ